สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้จะขอนำเสนอเหรียญหลวงพ่ออยู่วัดบางน้อยอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม หลวงพ่ออยู่วัดบางน้อย ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้สร้างเหรียญรูปเหมือนเหรียญแรกๆของประเทศไทย และเหรียญรูปเหมือนของท่านยังถือเป็นเหรียญแรกของเมืองไทยที่ใส่ตัวยันลงด้านหลังเหรียญ สำหรับเหรียญที่สอง เป็นเหรียญหลวงพ่อโตหลังนาคเกี้ยว วัดตรีจินดาวัฒนาราม จังหวัดสมุทรสงคราม เหรียญนี้สร้างปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า